สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเฉลยต่อกันเนาะเป็นสถิตินะคะ part ที่เก้าเป็น part สุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มสนามใหม่นะ O-net จบไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูวิชาสามัญกันเนาะทั้งสามัญแบบวิทย์คณิตนะคะแล้วก็สามัญแบบศิลป์ทั่วไปด้วยนะคะอ่ะมาดูข้อแปดสิบเอ็ดเขาบอกว่า แผนภาพต้นใบ แสดงข้อมูลจำนวนหนังสืออ่านเล่นของนักเรียนยี่สิบสี่คนเป็นดังนี้แล้วถามว่าข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องลองดูข้อมูลก่อนนะว่าเออเขาเรียงลำดับหรือยังซึ่งถ้าดูจากตัวเลขตรงเนี้ยก็ เรียงแล้วถูกไหมทุกอย่างเรียงแล้วหมดเลยคราวนี้เขาถามว่าข้อใดถูกต้อง กอไก่บอกว่า อ่ะกอไก่ขอไข่พูดถึงฐานนิยมคอควายพูดถึง มัธยฐานนะคะฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้คือสี่สิบ ใช่ไหมสี่สิบซ้ำมันไม่มีซ้ำเลยก็แสดงว่าไม่ใช่ขอไข่บอกว่าฐานนิยมคือสามสิบเอ็ดอ่ะมาเช็คก่อนสามสิบเอ็ดเนี่ยมีความถี่ทั้งหมดสี่อัน อาจจะใช่ก็ได้อ่ะเก็บไว้ถูกไหม เช็คก่อนว่าอันอื่นเนี่ยมีครบสี่อันเท่านี้ไหมก็ไม่มีแสดงว่าอันนี้ตอบได้เลยนะคะไม่ต้องไปคิดข้ออื่นแล้วฐานนิยมก็คือสามสิบเอ็ดนะคะจบหนึ่งข้อไม่ต้องไปหาข้ออื่นแล้วเพราะข้อนี้มันถูกอยู่แล้ว แปดสิบสองนะคะบอกว่าวิศวกรต้องการตรวจสอบการทำงานของเครื่องตัดเหล็กเครื่องหนึ่งโดยให้เครื่องตัดเหล็กเป็นท่อนท่อนละห้าสิบเซนจำนวนห้าสิบท่อนพบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ตัดเนี่ยได้ท่อนละห้าสิบเซนพอดีแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ตัดสั้นไปท่อนละ ศูนย์จุดห้า และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ตัดยาวไปท่อนละ ศูนย์จุดห้า เซนเขาก็เลยถามว่าแล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของความยาวเหล็กห้าสิบท่อนนี้เป็นเท่าไหร่ อ่ะมาดูวันนี้ x bar ใช่ไหมอย่างแรกที่เราต้องหาก็คืออันเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือ ยี่สิบห้าท่อน ถูกปะเพราะว่าครึ่งหนึ่งต่อมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าสิบนะคะจะได้เป็น สิบท่อน แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าสิบนะคะตัดออกมาก็จะได้ สิบห้าท่อนเพราะฉะนั้นอ่ะ ท่อนละ ศูนย์จุดห้า สั้นไปท่อนละ ศูนย์จุดห้า แปลว่ามันคือ สี่สิบเก้าจุดห้า ถูกไหมยาวไปท่อนละ ศูนย์จุดห้า มันคือ ห้าสิบจุดห้า เพราะฉะนั้น ห้าสิบ คูณ ยี่สิบห้า บวก สี่สิบเก้าจุดห้า คูณ สิบ บวก ห้าสิบจุดห้า คูณ สิบห้า แล้วทั้งหมดหารด้วย ห้าสิบ อ่ะตรงนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวก สี่ร้อยเก้าสิบห้า บวก ห้าเจ็ด อ่ะ เจ็ดห้าเจ็ดจุดห้า นะคะ แล้วก็หารด้วยห้าสิบ อย่าลืมตัวส่วนด้วยนะคะ อ่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บวก สี่ร้อยเก้าสิบห้า บวก เจ็ดห้าเจ็ดจุดห้า แล้วก็อย่าลืมหาร ห้าสิบ มีค่าออกมาเป็น ห้าสิบจุดศูนย์ห้า ก็คือช้อยข้ององู อันนี้ก็มีช้อยพอดีเนาะ ตอบงองูนะคะ อ่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งข้อ ต่อมา แปดสิบสาม นะคะ บอกว่าข้อมูลแสดงราคาของขวัญที่นักเรียน หก คนซื้อจากร้านค้าแห่งหนึ่งเป็นดังนี้ ก็คือให้มาครบแล้วทั้งหมด เขาบอกว่าค่ากลางที่เหมาะสมสำหรับเป็นตัวแทนของข้อมูลอันนี้คืออะไรและค่ากลางนั้นคืออะไร เคยบอกไปแล้วนะคะว่าถ้าโดดมาก ถ้าไกลมาก วันนี้ลายมือไม่สวยเลย อ่ะ เอาใหม่นะ <laughs> ถ้าไกลมาก ค่าที่ใช้เราจะใช้ค่า เอ็ม อี ดี ก็คือ median ถูกไหม median คือมัธยฐาน ซึ่งมัธยฐานมันก็มีอยู่สองช้อยเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนื่องจากว่าข้อมูลเขาเรียงลำดับแล้ว ถูกไหม เราก็จะใช้ข้อมูลมันมีหกตัวเนาะ เราก็จะใช้ข้อมูลตัวที่สามกับตัวที่สี่อ่ะเฉลี่ยกันออกมา เพราะฉะนั้นระหว่าง หกสิบ กับ เจ็ดสิบ ก็ต้องเป็นข้อจอจานนะคะ ค่าตรงกลางก็คือ หกสิบห้า จับบวกกันหารสอง ต่อมาตารางแสดงแสดงคะแนนสอบและค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็คืออันนี้เป็นคะแนนสอบครั้งที่หนึ่งมีสี่คน แล้วก็ข้างหลังเป็นค่าเฉลี่ย แต่ละครั้งมีคะแนนเต็มเท่ากัน ผลการสอบครั้งใดมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน อ่ะ ย้อนกลับมาที่ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากที่สุด ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน อันเนี้ยตัดทิ้งเลย ไม่ได้มากสุด เพราะว่าทุกค่ามันมีค่าเท่ากัน ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าลบกันออกมาเท่ากับค่าเฉลี่ยใช่ไหม ทุกก้อนมันจะเป็นศูนย์ทั้งหมดอ่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมีอยู่สองสูตร คือ เอส ดี เท่ากับ ซิกมา x กำลังสองส่วน n ลบ x bar กำลังสอง แล้วก็ใส่ square root หรืออาจจะเป็น ซิกมาของ xi ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน n แล้วก็ใส่ square root เอาง่ายๆ พี่แนะนำว่าถ้าจะใช้ใช่ไหมวันนี้นะคะ แนะนำให้ใช้สูตรนี้ เพราะว่า x bar เรารู้อยู่แล้ว ดีกว่าเราเอาแต่ละค่าไปยกกำลังสองแล้วค่อยเอามาบวกกันเนาะ แบบนั้นมันจะเสียเวลานะคะ สมมุตินะ พี่หาของ เอ่อ ทำไงดี ครั้งที่หนึ่งละกัน อ่ะ มาดูครั้งที่หนึ่ง แต่ละคน ปึ๊บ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  เวลาดูนะคะ เราจะไม่ดูแบบแนวตั้งแบบนี้นะ เราไม่ดูแบบนี้นะคะ เราจะดูเป็นครั้ง เพราะเขาถามว่าครั้งไหน ถ้าโจทย์ถามว่าครั้งไหนให้ดูเป็นจำนวนครั้ง ซึ่งน้องลองดูนะ สมมติเราคิดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งเนี่ย สิบลบสิบเอ็ดได้อะไร ได้ลบหนึ่งกำลังสอง สิบเอ็ดก็หาย สิบเอ็ดก็หาย ก็เหลือสิบสอง จับใส่รูทมีค่าเป็นอะไร มีค่าเป็นรูทสอง ต่อมาครั้งที่สอง มันมีค่าเป็นสิบเอ็ดใช่ไหม x bar จับแต่ละอันไปลบกับสิบเอ็ดนะคะ ก็จะได้เป็น ลบสองกำลังสองแบบเนี้ย บวกกับลบสองกำลังสองแล้วก็บวกสองกำลังสองบวกสองกำลังสองแล้วก็ใส่ square root สองกำลังสองได้สี่มีสี่สี่รอบเป็นสิบหก root สิบหกถอดออกมาก็ได้สี่ถ้า root สองมันประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ถูกไหมต่อมาครั้งที่สามนะคะ x bar เป็นสิบสองไอ้ก้อนเนี้ยที่เป็นสิบสองก็หายไปต่อมาสิบเอ็ดลบสิบสองได้ลบหนึ่ง สิบสามลบสิบสองได้หนึ่งก็ได้ root สอง ก็ได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ อีก ต่อมาข้อสี่ตัวอย่างที่สี่ครั้งที่สี่นะคะอันนี้เป็นสิบสองเท่ากันหายหายก็จะเหลือลบสองกำลังสองรอบหนึ่ง สองกำลังสองรอบหนึ่งมีค่าเป็นแปด แปดคือสอง root สองแต่ก็ไม่เท่ากับสี่ส่วนถามว่าครั้งไหนเยอะที่สุด ก็น่าจะเห็นคำตอบตั้งแต่แรกแล้วแหละก็คือ choice ข้อขอไข่นะคะจับแต่ละตัวเนี่ยมาลบกับตัวสุดท้ายอย่างอย่างอันที่ห้าที่เราตัดทิ้งเพราะว่าอะไรค่าเฉลี่ยมันเป็นสิบสามใช่ป่ะเอาแต่ละอันมาลบออกมันมีค่าเป็นศูนย์ซึ่งไม่มีทางเยอะสุดแน่ๆนะคะอันนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่ ต่อมาแปดสิบห้านะคะบอกว่าคะแนนสอบของนักเรียนสิบคนเป็นดังนี้แล้วก็ให้มาแต่ยังไม่ได้เรียงลำดับข้อมูลถูกไหมถามหาเปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นเรามาเรียงลำดับข้อมูลกันก่อน เอ๊ะเรียงแล้วนี่เนาะเออโจทย์เรียงมาให้ละเปอร์เซนไทล์ที่ยี่สิบห้า เกิดจากยี่สิบห้าเปอร์เซนไทล์ก็ต้องมีส่วนเป็นร้อยใช่ไหมข้อมูลบวกหนึ่งข้อมูลของเรามีสิบตัวจับบวกหนึ่งก็ได้เป็นสิบเอ็ด ตัดออกมายี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สี่เป็นหนึ่งร้อยก็จะได้เป็นตำแหน่งที่สิบเอ็ดส่วนสี่ สิบเอ็ดส่วนสี่ก็คือ สองจุดเจ็ดห้า ดังนั้นอ่ะตำแหน่งที่ สองจุดเจ็ดห้า เราก็ต้องใช้ตำแหน่งที่สอง กับตำแหน่งที่สามเข้ามาช่วยใช่ไหมตำแหน่งที่สองของเราคือสิบสองอ้าวคือสิบสองตำแหน่งที่สามของเราคือ เอ๊เลื่อนบ่อยจังตำแหน่งที่สามของเราคือ ยี่สิบถูกไหมเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่สองกับสามห่างกันหนึ่งตำแหน่งเทียบบัญญัติไตรยางศ์อีกแล้วห่างหนึ่งตำแหน่ง แต่ค่ามันไม่ได้ห่างกันหนึ่งค่ามันห่างกันอยู่แปดถูกไหมยี่สิบลบสิบสองได้แปดแต่เราต้องการห่างกันแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตำแหน่ง ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณแปดเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณแปด มีค่าเป็นหกดังนั้น ตำแหน่งที่ สองจุดเจ็ดห้า คือสิบสองแล้วบวกเพิ่มไปอีกหก สิบสองเนี่ยคือตำแหน่งที่ สองและอันเนี้ยคือตำแหน่งที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถูกไหมจับรวมกันก็จะมีค่าเป็น สิบแปด แสดงว่าเปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบห้า ของข้อนี้นะคะมีค่าเป็น สิบแปด อ่ะแปดสิบหกนะคะโจทย์บอกว่า เปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบของข้อมูลมีค่าเท่าไหร่แล้วก็มานั่งหาเลยเปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบก็คือเจ็ดสิบส่วนร้อยคูณจำนวนข้อมูลบวกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า บวกหนึ่งเข้าไปก็เป็นสิบหกนะคะคราวนี้ข้างบนตรงเนี้ยศูนย์ตัดศูนย์ได้ถูกไหมเจ็ดคูณสิบหก ได้ห หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็จับหารสิบออกมานะคะ มีค่าเป็น สิบเอ็ดจุดสอง ดังนั้นตัวที่ สิบเอ็ดจุดสอง คือ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นับหาตัวที่ สิบเอ็ดซิเมื่อกี้เราบอกว่ามันมี สิบห้า ใช่ไหม สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด คือ สามสิบเจ็ด สิบสอง คือ สี่สิบสอง ดังนั้นนะคะ เราต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิม ห่างหนึ่งตำแหน่ง ก็คือตำแหน่งที่ สิบเอ็ด กับตำแหน่งที่ สิบสอง เนี่ยห่างกันหนึ่งตำแหน่ง แต่จะมีค่าห่างกันอยู่เท่าไหร่ สี่สิบสอง ลบ สามสิบเจ็ด ได้ ห้า แต่เราไม่ได้ต้องการห่างหนึ่งตำแหน่ง เราต้องการเศษแค่ ศูนย์จุดสอง เฉยๆ ห่าง ศูนย์จุดสอง ตำแหน่ง ก็จะได้ ศูนย์จุดสอง คูณ ห้า มีค่าเป็น หนึ่ง ดังนั้นนะคะ เราต้องการตำแหน่งที่ สิบเอ็ดจุดสอง ใช่ไหม ตำแหน่งที่ สิบเอ็ด คือ สามสิบเจ็ดจุดสอง คืออีกหนึ่ง เพราะฉะนั้นจับรวมกันได้ สามสิบแปด เพราะฉะนั้น สามสิบแปด ก็คือช้อยข้ององูนะคะ อันนี้ก็ตอบงองูได้เลย แปดสิบเจ็ด นะคะ บอกว่านักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ คน ก็คือให้ n เนี่ยเป็น ยี่สิบ เมื่อชั่งสัมภาระของแต่ละคนรวมกันแล้วได้น้ำหนักเฉลี่ยของสัมภาระทั้ง ยี่สิบ คน ก็คือ x bar ของ ยี่สิบ คนเนี่ยเป็น สามสิบจุดสี่ กิโลกรัม ต่อมามีนักท่องเที่ยวบางคนหยิบสัมภาระออกมาส่วนหนึ่ง พบว่าน้ำหนักเฉลี่ยใหม่ของสัมภาระ ยี่สิบ คน เป็น ยี่สิบเก้าจุดหก ถามว่าสัมภาระที่หยิบออกมาหนักกี่กิโลกรัม โอเค x bar ก่อนหยิบ เราจะมาหา x bar ก่อนหยิบก่อน ก็คือผลรวม ส่วนด้วยจำนวนคน ถูกไหม x bar ก่อนหยิบมันคือ สามสิบจุดสี่ ผลรวมไม่รู้ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องหา หารด้วยจำนวนคนก็คือมี ยี่สิบ คน ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ผลรวมเราก็ย้าย ยี่สิบ ขึ้นไปคูณกับ สามสิบจุดสี่ ถูกไหม ดังนั้นนะคะ ถ้าหาค่าออกมาผลรวมก่อนหยิบเนี่ยมันจะเป็น หกร้อยแปด กิโลกรัม แต่ยังไม่จบ เพราะเขาไม่ได้ถามว่าผลรวมก่อนหยิบมีค่าเท่าไหร่ถูกไหม เขาถามว่าน้ำหนักที่หยิบออกมามีค่าเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องหาก็คือผลรวมก่อนหยิบ แล้วก็ผลรวมหลังหยิบต่างกันเท่าไหร่ นั่นแหละจะเป็นน้ำหนักของสิ่งของที่เขาหยิบออกมา เพราะฉะนั้นเราหาผลรวมก่อนหยิบแล้วเรามาหาผลรวมหลังหยิบบ้าง x bar หลังหยิบ ก็จะได้เป็นผลรวมส่วนด้วยจำนวนอ่ะ หลังหยิบ หลังหยิบ x bar เปลี่ยนใหม่ กลายเป็น ยี่สิบเก้าจุดหก เท่ากับผลรวมส่วนด้วยจำนวน จำนวนก็คือ ยี่สิบ คนเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นน้องก็เอา ยี่สิบ เนี่ยขึ้นไปคูณ ยี่สิบเก้าจุดหก มันจะได้ผลรวมออกมาเป็น อ่ะเดี๋ยวนะ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ดังนั้นน้องลองดูตรงนี้นะคะ มันแตกต่างกันกี่กิโล น้องก็เอาง่ายๆ เอาแค่มันมาลบกันอะหกร้อยแปด ลบห้าร้อยเก้าสิบสอง ก็คือสิบหกกิโลกรัม หายไปสิบหกกิโลกรัม เพราะฉะนั้นก็จะตรงกับช้อยข้อขอไข่ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบขอไข่ได้เลย แค่นี้เลยนะคะ แปดแปดบอกว่าข้อมูลชุดหนึ่งมีสิบจำนวนอ่ะไม่ยอมเขียนมาเป็นตัวเลขเขียนมาเป็นข้อความนะคะ มีสิบจำนวนประกอบด้วย x หนึ่ง x สอง x สาม ไปจนถึง x สิบ โดยที่ xi ก็จะแบ่งเป็นสองแบบ คือถ้า i เป็นจำนวนคี่ให้แทนค่า i ตรงนี้ได้เลย เช่น i เป็นหนึ่งใช่ปะก็ให้ตรงนี้เป็นหนึ่ง i เป็นสามก็ให้เป็นสามได้เลย แต่ถ้าเป็นจำนวนคู่ต้องเอามาแทนค่าในสูตรนี้ก่อน โจทย์ก็เลยถามว่ามัธยฐานของข้อมูลนี้เท่ากับเท่าไหร่ เอาอย่างนี้ ถ้า i เป็นเลขคี่เขาบอกมีสิบจำนวน เราก็ต้องแทนหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ซึ่งแทนออกมามันจะได้แบบนี้ถูกไหม แต่ว่าถ้าเราแทน i เป็นเลขคู่ เลขคู่ของเราก็จะมีอะไรบ้าง อ่ะ คี่คือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า คู่ก็จะเป็นสอง สี่ หก แปด สิบ ถ้าเป็นคู่ ถ้าเราแทนเป็นสองใช่ไหม สอง สอง สี่ สี่บวกสองได้หก ต่อมาถ้าแทนเป็นสี่มั่ง สี่ สอง แปด แปดบวกสองได้สิบ ต่อมาแทนเป็นหกบ้าง หก สอง สิบสอง สิบสองบวกสองได้สิบสี่ แทนเป็นแปด แปด สอง สิบหก สิบหกบวกสองได้สิบแปด แล้วก็อีกอันนึงเป็นยี่สิบสอง ดังนั้นโจทย์ต้องการมัธยฐานใช่ไหม น้องต้องเรียงลำดับข้อมูลก่อนเป็นหนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบสอง นับซิครบสิบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้อมูลเป็นเลขคู่ใช่ไหม ไม่มีตัวตรงกลาง เราจะใช้ตัวที่ห้ากับตัวที่หก เพราะฉะนั้นจุดกึ่งกลางระหว่างเจ็ดกับเก้า ก็คือเลขแปด เพราะฉะนั้นอันนี้มัธยฐานนะคะ ตอบข้ององูได้เลย แปดสิบเก้า บอกว่าตารางแสดงความยาวรอบอกและสีเสื้อของนักแสดงห้าคน มีนักแสดงห้าคน ความยาวรอบอกแล้วก็สีเสื้อ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อหนึ่งบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของความยาวรอบอกคือสามสิบแปด อ่ะ งั้นเรามาหา x bar x bar เกิดจาก สามสิบสี่ บวก สี่สิบสอง บวก สี่สิบ บวก สามสิบหก บวก สามสิบแปด ปึ๊บ แล้วหารด้วยห้าคน เพราะมีห้าคนถูกไหม เฉพาะ สามสิบหก กับ สามสิบสี่ ก็เป็น เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบ บวก สี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ พักไว้ก่อน คราวนี้เอาคู่นี้มาบวกกันได้ แปดสิบ เพราะฉะนั้นผลรวมมันจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หารห้า ก็จะมีค่าเฉลี่ยออกมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ หารห้า ได้ สามสิบแปด นะคะ ซึ่งอันเนี้ยถูกไหม ถูก ข้อสองบอกว่ามัธยฐานเป็นค่ากลางที่เหมาะสมเพื่อใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลสีเสื้อได้ มัธยฐานจะใช้กับสีเสื้อได้ไหม สีเสื้อมันเฉลี่ยไม่ได้นี่ถูกไหมไม่ใช่ว่าคนนึงชอบสีแดงคนนึงชอบสีขาวงั้นเอามาเฉลี่ยกันเป็นสีชมพูอย่างเงี้ยไม่ได้มันต้องใช้ฐานนิยมนะคะ ข้อนี้ไม่ได้ต้องใช้ ฐานนิยม เพราะมันเป็นข้อมูลที่ไม่สามารถคำนวณได้ ข้อสามบอกว่าฐานนิยมเป็นค่ากลางที่เหมาะสมเพื่อใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลความยาวรอบอก อันนี้ก็ผิด เพราะว่าเราสามารถใช้ x bar ได้ จากข้อความหนึ่ง สอง สามข้างต้น ข้อใดถูกต้อง มีแค่ข้อความหนึ่งนะคะ ที่ถูกต้องแค่ข้อความเดียวเท่านั้น ตอบช้อยข้อกอไก่นะคะ เหมือนจะวิเคราะห์เยอะแต่ไม่ยากนะคะ